สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2566 ค่ะ มาเริ่มที่การงานเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะบ่นยาวบ่นอะไรไม่รู้บ่นไปเรื่อยอะ ทั้งที่มันจะเกี่ยวอะไรกันหน้าไพ่นี้นะก็แปลกดีเป็นคนแปลกๆอะ เริ่มที่การงานนะคะในเดือนนี้ มันจังหวะชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเปลี่ยนจาก เขาเรียกว่าอะไรอะ เปลี่ยนไปจากเดิมที่คุณ ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นและไม่เคยคิดว่ามันจะทำ นะคะ จนคุณรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ แต่การเปลี่ยนในครั้งนี้มันจะทำให้คุณเติบโตขึ้น มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น มันจะทำให้คุณก้าวหน้าขึ้น อย่างนี้นะคะ ซึ่งคุณค่อนข้างรู้สึกไม่ดีกับมัน ฉันไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย เชื่อเถอะคุณจะทำมันได้ดี ไม่ใช่ดีธรรมดาดีเยี่ยม นะคะ งานหนักค่ะถ้าหากว่าต้องยกของแบกของอันนี้ก็ ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นละ นะคะถ้างานคุณเป็นงานยกของแบกของนะก็ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นละ แต่ถ้าคุณไม่ใช่งานยกของแบกของคุณนั่งกับโต๊ะคุณทำงานคุณเปิดร้านขายของอย่างเงี้ยคุณเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ย จังหวะเปลี่ยนมาแล้วนะคะ หนักหน่อยนะเหนื่อยหน่อย หรือแพ็คของเยอะหน่อย <laughs> นะคะ นะ ทำเถอะลุยเถอะ ถึงจะไม่ชอบ แต่แนะนำให้คุณทำ เพราะตัวนี้มันดีมาก ในเรื่องของงานนะการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ดีมาก ไม่จำเป็นต้องทำเร็วก็ได้ค่อยๆทำไปทีละก้าวทีละสเต็ป เดี๋ยวเราก็เรียนรู้เราก็เข้าใจมันเอง นะคะ ถ้าหากเป็นงานยกของหนักก็แล้วไป นะคะก็แล้วไป นะ งานตรงนี้มันแก้กันตรงนี้อยู่แล้ว ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ นะแต่เรื่องเปลี่ยนน่ะ มันน่าจะเปลี่ยนกันทุกคนน่ะประกบอย่างนี้เลยอ่ะ นะคะ น่าจะได้ออเดอร์เยอะ นะ แต่เหนื่อยหน่อยไหมเหนื่อย <laughs> หนักไหมหนัก อ่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพเลยดีกว่านะคะเพราะว่างานที่ทำอยู่อ่ะ มันหนักมันเหนื่อย จนคุณรู้สึกไม่ไหวสุขภาพ ไม่ค่อยดี นะคะปวดหลังปวดไหล่ นะคะปวดเอว ข้อ ของหลังคุณนั่นแหละแต่ละข้อแต่ละซี่มันปวดเหลือเกิน เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้เรื่องสุขภาพ ของท่านที่ต้องทำงานยกของหนักๆให้คุณใช้สเตรัสด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยสุขภาพคุณ นะคะไม่มีใครช่วยคุณได้หรอกคุณต้องดูแลตัวเอง ใครมาจ้ำจี้จ้ำไชคุณก็ไม่ได้คุณก็ไม่ชอบเดือนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องดูแลตัวเอง แฟนบอกให้รัดสเตย์หน่อยสิคุณก็โมโหพ่อแม่บอก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาระมัดระวังเปิดไฟท้ายเปิดไฟเลี้ยวก่อนนะคุณก็โมโหเพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ใครพูดอะไรกับคุณไม่ได้คุณก็ต้องดูแลตัวเอง นะคะ <laughs> เรื่องเจ็บป่วยมีแน่เดือนนี้ โรคที่เป็นอยู่แล้วก็จะกำเริบขึ้นมานะคะ แต่ถามว่าโอกาสที่จะหายไหม มันถ้ามันเป็นเรื้อรังเนี่ยมันจะผ่อนเป็นเบาได้นะคะ มันจะผ่อนเป็นเบาไม่ต้องห่วง ถ้าเป็นความดันก็จะมียาให้กินยาคุมความดันก็อย่าลืมกิน เป็นต้น แต่ละโรคมันก็เยอะอยู่ แต่ตามนี้มันจะเป็นพวกบ่าไหล่พวกหลังแหล่อะไรอย่างเงี้ยมันยกของหนักค่ะเนี่ยค่ะ นะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ก็ไม่มันเรื่องสุขภาพก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากมายน่าจะดูแลตัวเองได้ดี นะคะ ต่อไป เรื่องการเงินดีกว่า เดือนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอะไรเลย แต่คุณอย่าเพิกเฉยกับสิ่งที่คุณผูกมัดตัวเองเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่นหนี้สิน อย่าเพิกเฉยกับมัน เคลียร์ได้เคลียร์บ้างคุยได้คุยบ้าง พูดคุยกับเจ้าหนี้ด้วย เคลียร์กับเจ้าหนี้ด้วย นะคะ หงุดหงิดไหมหงุดหงิดแน่ ยกตัวอย่างเช่นเฉยๆในบางท่านไม่ได้เป็นหนี้สินแต่มันเป็นเรื่องของคุณที่คุณจะต้องดูแลเป็นเรื่องของความรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกหลาน แน่นอนมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ตามนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ เพราะยังไงคุณก็ได้อยู่แล้วไง นะคะคุณได้อยู่แล้วเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้อย่าทำงานเร็วอย่าเดินเร็วอย่าทำอะไรเร็วๆนะทำแบบสเต็ปปานกลางพอดูให้มันละเอียดละเอียดหน่อยก็พอ นะคะ อ่ะเรื่องการเงินก็ผ่านไปละ ที่อาจารย์หยุดเป็นพักๆเพราะจะไอนะคะ ตอนนี้ รู้สึกหลอดคอตัวเองไม่ค่อยดี <laughs> จะไอ อ่ะ ต่อไปเรื่องความรักดีกว่าค่ะคนโสดในเดือนนี้ หยุดนิ่งดีกว่านะเราหยุดนิ่ง พักสักหนึ่งก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งมีแฟนเลยดีกว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปก็ค่อยมีนะคนเกิดวันอาทิตย์นะถ้าโสดอยู่นะ เดือนหน้าค่อยมีก็แล้วกันแต่ถ้าบอกเหงาไม่ไหวอ่ะอยากจะมีเพื่อนคุยอยากจะมีแฟน มีแฟนไม่ได้ก็ต้องหาเพื่อนคุย ทีนี้เราจะมีเพื่อนเราทำยังไงเราต้องทำกิจกรรม กิจกรรมอะไรกิจกรรมที่เราชอบทำนะคะแล้วก็อัพตัวเองลงโซเชียลมีเดีย Facebook ของเรา Instagram ของเรานั่นแหละ นะคะเดี๋ยวจะมีคนที่เขาชอบทำกิจกรรมเหมือนเราอ่ะ เขาจะเข้ามาคุย เอาอย่างนี้มุกนี้ก่อนมุกนี้มันน่าจะโฆษณาตัวเองได้ดีกว่า นะคะ present ตัวเองได้ดีกว่า แต่เดือนนี้อย่าเพิ่งมี นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ คุณจะอารมณ์ร้อน ปากหนักปากเสีย นะคะใส่แฟนคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้คุณจะต้องอยู่นิ่งๆอย่าใช้อารมณ์เอาชนะใคร ถึงแฟนคุณ จะใช้อารมณ์กับคุณปากเสียงกับคุณ คุณก็ต้อง ขอโทษนะคะหุบปากเอาไว้ ใจเย็นๆ ใครเย็นกว่า คนนั้นจะคุมสถานการณ์ได้ดีกว่า นะขอให้คุณเย็นดีกว่าแล้วคุณจะควบคุมสถานการณ์นั้นได้ ถือชัยชนะเอาไว้ในมือ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่หยุดเนี่ย สถานการณ์อาจจะบานปลายไปได้นะคะนะ สองใบนี้นะคะเนี่ยสามใบนี้ก็ได้เนี่ย แต่ว่ามันจะคลี่คลายไปทางที่ดีไหมคลี่คลายไปทางที่ดีอย่างแน่นอนนะคะเพราะตัวประกบค่อนข้างดีนะคะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นั้น คุณทำอะไรอย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าตะโกนอย่าใช้เสียงดังอย่าพูดตรงโผงผาง นะคะ ให้ทำสเต็ปไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ทุกเรื่อง นะคะแม้กระทั่งกับแฟนกับพ่อแม่ใครพูดอะไรเข้าหูไม่ได้เลยหงุดหงิดไปซะหมดเพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ก็ต้องทำเองทั้งหมดดูแลตัวเองทั้งหมด ควบคุมตัวเองทั้งหมดเพราะใครพูดอะไรเข้าหูคุณไม่ได้เลยหงุดหงิด ใจร้อนวู่วามไปซะหมด นี่คือข้อติติงข้อสรุป ในเดือนนี้ คุณจะต้องคุมตัวเองให้ได้ก็พอ คนอื่นรอบข้างคุณเขาดีอยู่แล้วเรื่องงานก็ดีอยู่แล้ว นะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มาแน่ ยอมรับมันเถอะ และปรับตัวตามนั้น เราก็จะรอดพ้นเองนะคะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ